นี่ค่ะ วันนี้จะมาลองมิกซ์น้ำจากของในเซเว่นกันสองอย่าง คาพีชและก็น้ำลำไยก็เท คาพีชโซดาก่อน อร่อยจริงตัวเนี้ย ชอบมาก สดชื่น ตามด้วยลำไยลอยแก้วที่ไม่มีแก้ว มีแต่ชาตัวช่วย เธอดูดี น่ากินมาก เทให้หมด จากนั้นก็ คนจ้ะ ดูดิสีสวยมาก แล้วก็กินสิ อืมสดชื่นอ่ะ หวานเปรี้ยวหลายรส โรซ่าด้วย สดชื่นอ่ะ